สวัสดีจ้ามาจ้ามาลุ้นลาวพัฒนาวันที่สิบสี่เนาะจ้ะเนาะวันที่สิบสองเลขหลุดทุกบนและล่างเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นออกเก็ตห้าสี่แปดแปดสามว่าสั่นแปดแปดสามบนบ่มีเนาะจ้ะเนาะมีแต่หกสาม สี่สามห้าสามเพิ่นออกแปดสามเลขล่างเพิ่นออกสี่แปดสี่แปดล่างของแม่มิลาบ่เข้าตัววิ่งรูดบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเพราะว่ามันเป็นสูตรคำนวณเนาะจ้ะเนาะสูตรหลุดของวันที่สิบสองเอามาลุ้นวันที่สิบสี่จ้ะเลขออกมากับสิเฮ็ดประมาณนี้ล่ะจ้ะ หลักสิบหลักหน่วยของบนเนาะจ้ะเนาะหลักสิบได้หนึ่งได้เก้าได้ศูนย์อันนี้เลขสวยหลักหน่วยได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สองอันนี้เลขล่างจ้ะหลักสิบหลักหน่วยเฮ็ดออกมาก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจับคู่ไว้พี่น้อง จับคู่ไว้พี่น้องก็สิเป็นประมาณนี้นะจ้ะเด้อ เอาไว้รุ่นบ่ให้มักบ่ให้ซื้อบ่ให้เสียจ้ะ หลักสิบหลักหน่วยสูตรคำนวณบนจะได้หนึ่งได้เก้าได้ศูนย์หลักหน่วยได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สองอันนี้สูตรคำนวณล่าง หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้หนึ่งได้สี่ได้สองหลักหน่วยได้สามได้สี่ได้ห้าจ้ะ จับคู่ได้เก้าคู่ตัวชอบคือเลขติดหนึ่งนะจ๊ะเด้อชอบแม่มิลาชอบส่วนตัวนะจ๊ะเนาะ เลขติดหนึ่ง วิ่งรูดบนและล่างที่หนึ่งกับสี่จ้ะกะสี่ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ลุ้นเบิงว่าสิมาบ่เนาะจ้ะเนาะสูตรคำนวณหลุดของวันที่สิบสองลุ้นเบิงของวันที่สิบสี่ สิมาบ่เนาะพี่น้องเนาะเอาวันที่สิบสี่ลืมเขียนวันที่ให้พี่น้อง อันนี้คือลาวพัฒนาของสองทุ่มครึ่งของวันศุกร์เนาะจ้ะเนาะเอารุ่นรุ่นกันพี่น้องพี่น้องอยากกินขนมทุกวันก็เข้าไปชมฮานอยล่ะจ้ะฮานอยเข้าถูกมือเนาะพี่น้องเนาะ สูตรของฮานอยปังทุกวันได้กินขนมทุกวันของลาวพัฒนามันก็อยู่ที่ดวงของเฮาล่ะจ้ะเพราะว่าเพิ่นจับเป็นลูกปิงปองมากคือ หวยไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะอยู่ที่ดวงของเฮาว่าเพิ่นสิจับมาถือของแม่มิลาเขียนไว้บ่เนาะพี่น้องเนาะเฮามาลุ้นกันเบิ่งของสองทุ่มครึ่ง เอาประมาณนี้จ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกวันเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า